Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ถ้าสมมุติว่ามาเปิดคลิปที่นี่อ่าวันนี้ไม่ได้มาพาเดินดูเมกาพลาซ่านะ แต่ว่าผมจะมาเอาของครับอ่ามารับของนั่นเอง พอดีมีของมาลง ที่ร้านอาตงอ่าจะเป็นอะไร ไปดูกันครับ ด้านหลังของผมก็คือร้านอาตงนะครับ นี่ตอนนี้ของกำลังลงอยู่เลยเห็นปะอ่า แต่ว่าวันนี้ที่มานะครับ มารับของที่นี่ของที่มารับก็คือ โอ๊ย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 กล่องมันใหญ่หยิบยากนี่แจนแจนแจน กล่องสุ่มกันดั้มนั่นเองอ่า เฮ้ยขอบอกว่าครั้งก่อนนะกล่องสุ่มซากุอ่ะเออที่ผมพูดไปว่าเนี่ยในกล่องอ่ะซื้อยกบล็อกอ่ะมีสิทธิ์ได้ secret อ่ะ ไม่จริงนะเว้ยเออพี่ที่ร้านเขาบอกมาว่า เอ่อบางคนซื้อยกบล็อกก็ไม่ได้ทั้ง secret หนึ่งทั้ง secret สองเลยนะเออสรุปว่าที่ผมได้อาซากุแดงของชานั้นเป็นเพราะ ดวงครับดวงอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กล่องสุ่มกันดั้มอันนี้ผมจะใช้ดวงหมดไปแล้วหรือเปล่าอ่า ไปเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านแล้วไปเปิดกล่องสุ่มซาเอ้ยกล่องสุ่มซากุวะกล่องสุ่มกันดั้มกันเลยนะครับว่าเที่ยวนี้ผมจะได้ secret ไหม จะปังปรุเย่หรือพังปุริเย่อ่าไปรีบไปเปิดกล่องกันเลยครับ ตัดตะดัดตะแดนแล้วผมก็กลับถึงบ้านแล้วนะครับ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มเจ้านี้กัน Qmsv mini RX-78 Gundam ครับ ต้องขอบอกเลยว่ากดดันครับ <laughs> เนื่องจากกลุ่มไอ้กล่องซากุเนี่ยมันได้ตัว rare ใช่ไหมเออแล้ววันนี้พี่เขามา confirm อีกทีว่าซื้อยกบล็อกก็ไม่มีสิทธิ์ได้ตัว rare นะเออแล้วแต่ดวงจริงๆอ่ะ เริ่มกดดันแล้วครับอ่ะ เอาเป็นว่าหวังไหมหวังครับ Secret หนึ่งก็ยังดี เออ ไม่ได้ Secret สองนะอ้อลืมบอกไป Secret หนึ่งมันจะเป็นตัวใสนะครับ Secret สองมันจะเป็นตัว metallic สีเงินนะครับอ่ะมาไม่พูดล่ำพำเพลงละ แกะเลย เออ มา เรามาวัดดวงกันเลยดีกว่าว่าจะพังปุริเย่หรือปังปุริเย่นะฮะอ่า มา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  อึ๊บอ่าเอานี่ไว้นี่มา ปึ๊บ เหมือนเดิมนะครับ วิธีการเปิด ผมก็จะ ไม่ดูการ์ดก่อนนะ โอ้เขาแพ็คมาให้อย่างดีเลยอืมเอากระดาษลบไป นี่ อ่ะ มา เอากล่องไหนก็เอากล่องนี้ก่อนละกัน นี่ อ่า หน้ากล่องนะครับ หน้ากล่องสุ่มก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่เป็นแบบนี้ นี่ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ อ่า มีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนะครับ Secret มีสองแบบ Secret หนึ่งกับ Secret สองนะ นี่นะ อ่า ขอบอกเลยว่าจะบอกไม่หวังก็ มันก็ไม่ไม่ใช่เรื่องอะหวังอยู่เหมือนกันนะครับ Secret หนึ่งหรือ Secret สองก็ได้ อ่า ขอให้มาสักตัวหนึ่งเถอะนะ มา เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยครับ เหมือนเดิมครับ เราจะไม่ดูการ์ดนะครับ แกะเลยลุ้นเลย อ่า อ๋อ อันนี้จะไม่เหมือนตัวซากุนะครับ ตัวซากุมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะตัวพลาสติกรองนะ แต่อันนี้ไม่มีเป็นตัวตัวมาเลยนะครับ มาแกะเลยตึงจึงจึง ตัวที่เราได้อ๋อมันก็มีรองนะ มีพลาสติกรองที่หัวนะฮะอ่า กันดั้มครับ สีเทา อุ้ยสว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 ยอุ๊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  เออ อ๋อ พลาสติกตัวนี้นะเขาเอาไว้รองเข่านะครับ ไม่ให้มันหักนะ ตัวงานเป็น เนี่ย ตรงนี้มันเป็นยางๆดึงๆนะครับ ก็หักได้เหมือนกันนะ อ่า มา มีอะไรในถุงอีกไหม ไม่มีแล้ว อึ๊บ ไม่มีแล้ว ในถุงไม่มีแล้ว อ่า การ์ดครับ ได้ตัวนี้ครับ นี่ อ่า เป็น RX เจ็ดแปด สาม จี สาม นะครับ กันดั้มฮะ นี่ จุดขยับ ขยับแขนได้ ขึ้นลงได้ ขยับหัวได้ มือหมุนได้ อ่ะ แค่นี้นะครับ นี่ นี่ ตัวแรกที่เราได้นะ นี่ อ่า หล่อมาเชียว มา ตัวแรกไปแล้ว ตัวที่สองอ่ะ ตรงนี้ละกัน หยิบสุ่มๆมานะครับ อึ๊บ ขอบอกว่างานดีนะ เออ ใครที่เป็นแฟนกันดั้มเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ อึ๊บ มา ฉีกเลย อุ้ยตกใจ คือพอฉีกออกมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย คือคิดว่าแบบเฮ้ยกล่องที่สองกูจะซ้ำแล้วเหรอ ไม่ซ้ำนะครับนี่ เดี๋ยวนะ เอาออกจากแผงนี้ก่อนนะ นี่โอ้ ตัวนี้งานดีนะครับ สีสวยดีนะ นี่ ขอบอกว่าใครที่ซื้อซากุไปแล้วนะ ต้องหากันดั้มไปตั้งคู่กันนะครับ เออ สีมันสวยดีนะ นี่ตัวนี้นะ มาดูการ์ดกัน ตันตันแจนเป็น Real Type Gundam ครับ นี่อ่าถูกต้องนะครับ นี่ มา แกคิดว่าฉันจะได้ไหมอ่ะ <laughs> เริ่มกดดันเปิดไปสองกล่องแล้วกดดันตัวเองว่ะเฮ้ย มา เอากล่องไกลๆก่อนเลย อึ๊บ มา นี่อันนี้ผมสุ่มก็คือผมก็ไม่ได้เรียงตามกล่องนะครับ คือหยิบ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 มาเลยแล้วกัน แก เขาทำแบบนี้กับฉันน่ะ ไม่ได้ตั้งใจนะ มันอยู่อย่างนี้เลยครับ เห็นเลยว่าได้ตัวอะไรนะ อึ๊บ RX เจ็ดสิบแปดขีดสอง Gundam ครับสำหรับตัวนี้นะโหไม่ลุ้นเลยอ่ะ ทำไมเขาทำแบบนี้กับฉันน่ะ แจนแจนแจนโอ้ที่เราเปิดมาสามสามสามกล่องแล้วเรายังไม่เจอตัวถือปืนเลยนะ เออ ยังไม่เจอตัวถือปืนเลยนะเนี่ย อึ๊บ นี่ อ่า ตัว RX เจ็ดสิบแปดขีดสองนะครับ นี่นะ อ่า มา อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ มา ตื่นเต้นน่ะ กดดันตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย อึ๊บ อ่า คราวนี้การ์ดไม่อยู่ข้างบนแล้วครับ อึ๊บ เนี่ยเออ เขามีแปะอย่างนี้ไว้นะ เห็นป่ะเขาแปะเขาแปะสกอตเทปไว้ตรงนี้นะครับ อ่า เขาแปะไว้รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ให้มันกระแทกไปกระแทกมานะครับ อ่า มา ตัวนี้เป็น จึง แกฉันซ้ำแล้ว ซ้ำแล้วหนึ่ง RX เจ็ดสิบแปดขีดสองกันดั้มครับ ฉันเปิดมาสี่กล่อง ฉันซ้ำแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย เราเราหมดดวงแล้วจริงๆหรอ เฮ้ย ได้กล่องไอตัวที่ซ้ำผมจะไม่เอาออกมานะครับ อ่า เก็บลงกล่องไปนะ มา ด้านนี้บ้าง ใจไม่ดีแล้ววะ เปิดมาก็ซ้ำแล้ววะ มา อึ๊บ อ่า ตัวต่อมาเป็น จึ้ง อู้ ตัวนี้สวย อึ๊บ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 ค่อยๆออกจากเข่านะครับ อ่า เอาจริงๆคือยังไม่เจอตัวถือปืนเลยนะ อ๋อ มีตัว ถือปืนแค่ตัวเดียวนะครับ นี่ การ์ดของมันก็จะเป็นอันนี้ครับ เป็นอะไรเนี่ย เออผมอ่านไม่ออกนะ เดี๋ยวอ่านผิด Artist เหรอ Artist Color นะครับ นี่นะ นี่ อ่า สีเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นลายพรางก็เป็นลายพรางนะ หรือว่าจะเป็นแม่งัวก็เป็นแม่งัวได้เหมือนกันนะเนี่ย เออ สวยดี สวยดีครับ ตัวนี้นะ สวยดีนะ อ่า เปิดไปห้า ซ้ำแล้วหนึ่งนะครับ อ่า มา เฮ้ย เปิดเร็วมากอ่ะ จะหมดแล้วว่ะ อึ๊บ ตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้ว่ะ <laughs> กดดันตัวเองไงก็ไม่รู้ อ่ะ มา ปึ้ง แก ซ้ำแล้วสอง เฮ้ย ไม่ซ้ำสิ ซ้ำไหมอ่ะ โอ้ไม่ซ้ำครับ ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ โอ้ตกใจนึกว่าซ้ำ นี่มันเป็นตัวนี้ นี่มันเป็น roll out color ครับ นี่ อ่า ไม่ซ้ำนะ เออ ซ้ำไปแค่ตัวเดียวนะ นี่ อ๋อ สีมันจะคล้ายๆตัวนี้นะครับ เห็นปะนี่ อันนี้จะเป็นสีแดงนะ แต่อันนี้เขาจะเป็นสีฟ้า อ่า เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ นี่ อ่า โอเค ไม่ซ้ำนะ ใจหายวูบเลย ใจหายแวบเลยอะ เหลืออีกสี่กล่องอะ <laughs> เปิดเร็วมาก ขอบอกว่าเปิดเร็วมาก เหลืออีกสี่กล่องครับ มา เฮ้ย ทำใจแล้วว่าท่าทางจะไม่ออกแน่เลยอะของผมอะ อึ๊บ มา เออ ซ้ำแล้วว่า ซ้ำไหมอะ ตัวที่เรายังไม่ได้ ก็ต้องเป็นตัวถือปืนใช่ไหม ซ้ำแล้วว่าโลเอาอีกแล้วว่า ตอนนี้นะครับมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัวแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนนี้เรายังขาดอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมดเหลืออยู่สามกล่องนะ นี่โลเอานะครับ นี่ อ่า ซ้ำไปแล้วสองครับ เฮ้ย ครบนะมันครบนะครับ แต่ว่า เนี่ย หนึ่ง สอง สาม อ่า เราเหลืออยู่สามกล่องนี้นะครับ อ่า เอาไงดี กินกล่องแก้ว กินกล่องแก้ว อ่า กล่องนี้ก่อนละกัน มา อึบ มา โอ้ ทำไมตัวนี้รู้ความรู้สึกอลังการ ตัวที่ออกมาคือ จึง ซ้ำอีกแล้ว แกฉันหมดสิทธิ์ซ้ำแล้วนะ <laughs> พัง พัง พังจริง อ้ายเป็นเรียวไทยกันดั้มครับ อ้า พัง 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 <laughs> ขอบอกว่าหมดดวงแล้วครับ เออ หมดแล้วครับ หมดแล้ว หมดสิทธิ์ลุ้นแล้วครับ ในสองกล่องนี้ หนึ่งกล่องจะเป็น RX เจ็ดสิบแปด นะครับ Weapon นะ Weapon and Shield นะ ปืนแล้วก็โล่นะ และอีกอันนึงอ่ะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ที่เราต้องมานั่งลุ้นกันนะครับ มา ตึ้ง เออ มึง Secret สองให้กูก็ยังดี ไอ้ Secret หนึ่งให้กูก็ยังดี อ้ายไม่มีปืนอ่ะ ตึง ออกมาเป็น ปึ้ง ซ้ำครับมา ไอ้ขอบอกว่าคลิปนี้ผมเกลือครับ นี่ตัวนี้นะ ซ้ำนะ ไม่ได้ Secret นะครับ นี่ เป็นตัว RX เจ็ดสิบแปด จี สาม นะครับ อ่า ไม่ได้จริงๆเอาหรือเอาหรือ เกลือครับ เกลือ มา ตัวสุดท้ายนั่นก็คือ อ่า ดูได้เลยครับ เป็น RX-78 นะครับ นี่ Weapon and Shield นะครับ นี่นะ อ่า เฮ้ย ปึ้ง ตัดตะดัดตะแดน อ่า โล่เขาก็จะแยกมาให้นะครับ ปึ้ง ฉันเกลือ หมดดวงแล้วครับ หมดดวงแล้วนะ เออ ขอบอกว่าการเล่นกล่องสุ่มมีการเสี่ยงนะครับ <laughs> ใครที่คิดจะซื้อตามโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อตามด้วยนะครับ อ่า นี่ ก็ประกอบโล่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอามาล็อกที่แขน อึ้งแบบนี้ อ่า แล้วก็ ปืนนะครับ เอามาใส่มือโอ้โอ้แน่น อ่า ตัวโล่เนี่ยกับปืนเนี่ยเอาไปเล่นกับตัวอื่นๆได้นะครับ นี่เป็น RX-78 ขีดสองนะครับ อ่า Shield and Weapon นะครับ นั่นก็คือปืนกับโล่นั่นเอง อ่า นี่ก็คือหน้าตาทั้งหกตัวนะครับ อ่า ที่เหลืออีกสี่ตัว ซ้ำหมดเลยครับ <laughs> ขอบอกว่าคลิปนี้เกลือจริงๆครับ เกลือ เกลือรับประทานนะฮะ อ่า นี่ อ้าว ไม่เห็น อ่ะ มา มา มาขยับมาตรงข้างในก่อน นี่ อ่า นี่ก็คือหน้าตาทั้งหกตัวนะครับ นี่ อ่า ขอบอกว่าแต้มบุญผมหมดแล้วครับ <laughs> เกลือโดยปริยายนะฮะ แต่ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ อ่า ตัวงานทุกตัวเนี่ยสวยแล้วก็เท่ทุกตัวเลยนะครับ อ่า ถึงไม่เกลือ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนโฆษณาอะไรนะ ถึงไปไม่ถึงดวงจันทร์ก็อยู่ท่ามกลางดวงดาวนะครับ อ่า เราไปไม่ถึงตัว Secret แต่ก็อยู่ท่ามกลางกลุ่ม RX-78 นะครับ อ่า ใครที่ชอบงานกันดั้มนะครับ เออ ขอบอกว่างานดีทุกตัวนะครับ ยิ่งใครที่ชอบสุ่มก็อย่าลืมไปหามานะครับ อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับทั้งหกตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไป ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับงาน Qmsv mini RX เจ็ดสิบแปด ขีดสอง Gundam กล่องสุ่มชุดนี้สำหรับผมหรอยกโป้ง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 ให้เลยนะ เออ ผมชอบดีไซน์อ่าแล้วก็รูปทรงของเขานะครับ เออ สวยและเท่นะฮะอ่าการลงสีเออเท่นะ บางตัวนี้แบบว่าเนี่ยเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเออผมชอบนะ เท่ดีนะ นี่อ่าส่วนปืนกับโล่เนี่ยสามารถเอาของตัว RX เจ็ดสิบแปด Weapon เนี่ยมาใส่ได้นะครับอ่าเอามาเล่นด้วยกันได้นะกับทั้งหมดเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจกล่องสุ่มกันดั้มชุดนี้นะ ผมได้มาจากร้านนี้ครับร้านอาตงนั่นเองอ่าใครสนใจก็ทักเพจร้านอาตงไปนะครับ ลองสุ่มดูอ่าใครโชคดีอาจจะได้ secret นะครับวันนี้ก็เปิดยกบล็อกให้เห็นกันแล้วนะครับว่าเปิดยกบล็อกก็ไม่ได้ secret นะครับ ใครที่ได้ secret คือคุณดวงดีจริงๆนะครับอ่ะสำหรับใครที่เปิดไปแล้ว อืมก็มาเมาส์มอยพูดคุยกันได้นะครับ ใครที่ได้ secret ก็มาอวดกันหน่อยเด้อว่าได้ secret หนึ่ง secret สองนะครับ จะได้ให้ผมช้ำใจเล่นนะ อ่ะไม่เอาละเออ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ หรือพาไปไลฟ์ที่ไหนจะได้เด้งให้ดูก่อนใครนะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วเออแต่ก็ไม่รู้จะเย็นได้กี่วันนะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ดูซิผมจะเอาตัวอะไร หรืออาจจะเอามีกล่องสุ่มมาเปิดให้ดูกันอีกก็ได้นะ เออ แล้วเจอกันนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย Hobby Bear